สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kow Good Gaming episode 27 แล้วนะฮะ คลิปนี้เราเปลี่ยนเกมกันบ้างหลังจากที่อยู่ใน Brookhaven มานานแสนนานนะฮะ เรากลับมาอยู่กันใน Roblox Map Natural Disaster Survival นะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลย ผมอยากเล่นขึ้นมานะ เป็นเกมที่ผมชอบอย่างที่เคยบอกไป map นี้จัดทำโดย Stick Master Luke ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ มาเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติกัน เอ้นี่เขาเพิ่งเริ่มเหรอ ทำไมคนมาน้อยจัง หรือยัง หรือว่า ผมไปดูหน่อยดีกว่าเป็นอะไรรอบนี้ อ๋อ ไฟไหม้ครับผม เอ้ยเพิ่งเริ่มเองนี่ ไฟเพิ่งเริ่มไหม้อ่ะ งั้นผมคงต้องรออีกสักพัก เล่นสัก5รอบดีไหม5รอบแล้วกัน5รอบเลย แบบเล่นซ่อนหา เออใช่คลิปที่แล้วผมเล่นซ่อนหาไปใช่ไหมฮะ โอ้โห ไฟลามเร็วมาก ผมว่าผมกะไม่ถูกว่า5รอบมันจะยาวแค่ไหน ผมเอาตามนี้ดีกว่า เอาตามเวลานี่ สัก บ่าย 2:50แล้วกันนะ สักถึง บ่าย 2:50นี่ แนวใหม่ จับเวลาอย่างนี้ อ้าวใครล่วงลงไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะผมรอก่อนแล้วกันนะ รอบไฟไหม้รอบนี้ เอ๊ะ <laughs> ใกล้จบแล้วเหรอ จบแล้วครับ โอ้ไฟมันลามเร็วเกิน ดำไปหมดแล้วอ่ะ ตาผม Rainbow Ride โอ้โห map สวนสนุก เมื่อวานผมไปเล่นเกมนี้กับคุณอามานะคะ ก็เจอ map สวนสนุกบ่อยมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ
พี่เขาเล่นอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ใช่สวนสนุกดิ มันคืออันนี้ มีแต่ชิงช้าสวรรค์อย่างเดียวเลย มีเมฆมาผมว่าอยู่ข้างล่างไว้ดีกว่า เพราะว่าเวลามีเมฆมันมักจะเป็นอะไรที่ลมพัดนะคะ อยู่ที่สูงไม่ปลอดภัย อยู่ข้างล่างดีกว่าคนอื่นเขาขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปหมดแล้ว ชิงช้าสวรรค์สีรุ้งเนาะ ส่วนผมก็จะรออยู่ตรงนี้แหละ นี่คือกลยุทธ์ของผมนะฮะ
ฮะทำไมหัวกูลอยอ่ะ
ถ้ามีเมฆมาให้ลองพยายามหาที่กำบังที่มันอยู่ในร่มนะฮะ แต่ว่าให้อยู่ชั้นหนึ่งไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบพวกอะไรอะถ้าเกิดว่ามันเป็นทอร์นาโดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะน้ำท่วม ฮะ เมฆมามีน้ำท่วมด้วยเหรอ น้ำท่วมฉับพลัน งั้นผมต้องขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์แล้วล่ะ เพราะว่ามันต้องหาที่สูงใช่ไหมเอ้ยผมจำไม่ได้เลยนะว่าน้ำท่วมมีเมฆด้วย แต่เหมือนน้ำมันกำลังสูงขึ้นอย่างฉับพลันจริงๆฮะ เนี่ยใกล้ถึงพื้นหญ้าแล้ว ผมจะลองดูว่าพอขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์แล้วจะรอดไหมนะฮะ หรือว่าน้ำมันจะท่วมจนแบบกัดเซาะชิงช้าสวรรค์อะไรแบบนี้ แต่ผมว่าหลังคาข้างล่างนั้นไม่รอดแล้ว นั่น น้ำท่วมฉับพลันมันสูงกว่าสึนามิอีกนะ โอ้โห ผมว่าชิงช้าสวรรค์ก็มีสิทธิ์ไม่รอดเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนั่นไง ไม่รอดครับ ไม่น่าจะมีใครรอดแบบนี้ ถ้ามีคนรอดจะแปลกมากเลยนะ นั่นไงครับ ไม่มีคนรอดงั้นก็เดี๋ยวผมขอกินนมไปด้วยแล้วกันนะอาร์ชพาร์คเป็นสวน โอ้ยสวนนี้โอกาสรอดน้อยมาก แล้วก็วันนี้จะมีเสียงพากย์น้องผมนิดนึงนะ หาที่หลบก่อนดีกว่า ไม่มีเมฆผมว่าผม เอ๊ะ มีภูเขาแสดงว่าเป็นหิมะถล่มครับ ผมอยู่ห่างๆจากภูเขาไว้ดีกว่า แล้วทำไมเขาปีนขึ้นไปบนภูเขากันนะ เดี๋ยวก็โดนหิมะถล่มหรอก หิมะถล่มครับมาแล้ว ออกห่างจากเส้นทางของหิมะ เดี๋ยวนะ เส้นทางมันเป็นยังไงอะมันอยู่บนนั้นอะผมจะรอดไหมเนี่ย อยู่ปลายอย่างเงี้ย โอ๊ยโอ๊ยมันถลายลงมาหนักมาก ผมว่าผมไม่รอดหรอก มันถลายลงมาอย่างเงี้ยแทบไม่มีที่ให้หลบเลย เอ้ยบนนั้นรอดเหรอ เออ ผมลองไปหลบบนอาร์คตรงนี้อ้าวก็ไม่รอดแล้วเหมือนกันครับ ดีที่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะ คนคนนั้นที่อยู่ข้างบนนั้นแข็งตายไปแล้วครับ แย่แล้ว มันกำลังมาทางนี้แล้วทุกคน เอ้ยริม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 ดูรอด ไปริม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  เอ๊ะ คนที่อยู่บนยอดก็รอดเหรอ อ๋อ แสดงว่ามันมีขอบเขตการ spawn ของหิมะอยู่ใช่ไหม เออ ผมลองไปหลบบนยอดดีไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เสี่ยง ผมหลบตรงนี้แหละ รอด รอดมั้ง เย้ ผมรอดแบบเลือดไม่ลดเลยนะฮะ เออ รู้สึกว่าคลิปนี้ผมยังไม่เจอโดนดีดเลยนะ จำได้ครับ โดนดีด ที่ผมโดนดีดไปแล้วเลือดเหลือน้อยเนี่ย วันนี้เห็นแถบเลือดด้วย Fort Indestructible โอ้โห ค่ายทหารมาอีกแล้ว ค่ายทหารต้องมาทุกคลิปอะมาดูกันว่าจะฮาเหมือนคลิปอื่นๆไหมนะฮะ ที่ค่ายเมฆมา เมฆมาแล้วมันจะมีที่ไหนให้หลบอีกไหมเนี่ย ไอ้หอคอยนี่ก็บางบางแต่รอดจากอุกกาบาตได้ แต่ผมจำได้ว่าตอนนั้นพายุทรายไม่รอดใช่ไหม เอายังไงดี
อยู่ข้างล่างเอาไว้เนี่ย
ผมไปหลบในรถถังดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าหลบในเฮลี่ เดี๋ยวนะ
เฮลี่เหรอ เฮลิคอปเตอร์เหรอ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มันปั่นคนได้ด้วยเหรอ แป๊บนึงนะ ผมเริ่มรู้สึกเสี่ยงแล้ว ผมกลัวโดนเฮลี่ปั่น เอ้ย ผมไม่ควรขึ้นที่สูงใช่ไหมถ้าเมฆมาอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำท่วมฉับพลัน ผมว่าก็คงไม่รอดเหมือนกันอะ ผมจะลองเสี่ยง ฝนกรด ฝนกรด oh no ฝนกรดแล้วมันมีที่ให้หลบอีกไหมอะหลบในเฮลิคอปเตอร์ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่มีใครรอดหรอก แล้วถ้าผมโดนใบพัดเฮลิคอปเตอร์ตายไหม ไม่ตาย แต่ว่าผมว่ายังไงก็ไม่มีใครรอดอะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นอาจจะรอดถ้าผมไปทัน อ้ายแย่แล้ว เอ้ย อยู่ในนี้รอดไหม เฮ้ย อยู่ในนี้รอดครับ เอ้ย อยู่ในนี้รอดครับ พอหลบฝนได้อยู่เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีที่รับอยู่ เป็นแบบอยู่ใต้ชิ้นส่วนตรงนี้ มันใกล้จะ50แล้วอะนี่รอบที่เท่าไหร่ละ แต่ผมว่าน่าจะมีบางช่วงที่ตัดไปอะเอ้ย อยู่ตรงนี้รอดอ่ะ รอดไหมอ่ะ รอดนะ ผมโดนอีกทีไม่น่าได้แล้วโอ้กำแพงข้างๆไปแล้วครับ โดนฝนกรดละลายหมดแล้ว แต่ไอ้หลังคาตรงนี้ยังอยู่ แล้วผมก็รอดแบบ เลือดน้อยสุดในหมู่แล้ว Sunny Ranch มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นฟาร์ม เป็นฟาร์ม
บ้านด้วยต้นไม้
นี่รอบที่เท่าไหร่แล้ว ผมเล่นรอบนี้จบแล้ว เดี๋ยวอีกสักรอบแล้วกันนะ มาเลย มาเลย ภัยพิบัติที่เท่าไหร่แล้ว เมฆมา งั้นเข้าหลบลม เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า เริ่มมี โอ้ พายุทราย เริ่มมีทรายเกาะหน้าจอด มาแล้ว มันมาแล้วครับผม มันมาแล้วครับทุกท่าน มีพายุทรายมาแล้วต้องทำยังไงอะ หลบสิ่งของที่ปลิวออกมาใช่ไหม อย่างนี้ผมหลบตรงไหนอะ ตรงที่ดูไม่น่าจะมีสิ่งของปลิวมาใส่ เอ้ย เดี๋ยวนะ ลมมัน เอ้า ลมมันมาทางนี้เหรอ บางทีทิศทางลมมันก็ไม่ค่อยช่วยเรานะฮะ โอ้โห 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 งั้นผมจะอยู่ในทิศทางที่ลมพัดมาจะได้ไม่โดน แป๊บเดียวปลิวหมดแล้วอะ ฟาร์มแบบเกือบไม่เหลือแล้ว <laughs> รถก็ปลิว รถก็ไม่รอด โอ้ที่ถ้าซูมออกไปนี่คือไม่เห็นอะไรเลย เหลืองอย่างเดียว มันเริ่มถล่มลงมาผมเริ่มเสียวแล้ว ต้องเสียวตกอีกนะ <laughs> ผมหลบตรงไหนดี โอ้โห หออันนี้ไม่เหลือแล้วฮะ ไปแล้ว ยังไงอะ ผมว่าตรงนี้คงรอดมั้ง ลมมันน่าจะพัดสิ่งของไปทางโน้นอะ อ๋อ ผมโดนพัดคนได้ด้วย เหมือนคลิปที่ผมเจอพายุทรายที่ค่ายทหารอะ ตอนนั้นผมก็แบบโดนพัดไปพร้อมกำแพงเลยอะ เห <laughs> ลือแต่บันได เหลือแต่บันได ไม่เหลืออะไรแล้วครับแมป ไม่เหลืออะไรนอกจากคน โอ้ยมันไปหมดเลยอะไปหมดเลยจริงๆ รอดครับผม เลือดลดจากการถูกทรายพัดนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เรามีวิธีการฮิว อ่ะฮิวสิ อ่ะฮิวมาแล้ว รอก่อน รอ map ต่อไป map สุดท้าย ลอนแลนด์มาอีกแล้ว ฐานปล่อยจรวดนะฮะ เออใช่แป๊บหนึ่งนะ ผมจะ ขออนุญาต Express ขึ้นไปชั้นบนเลย ผมจะไปดูสะพานขึ้นจรวดสักหน่อย แต่ว่าเมฆมา <laughs> เมฆมาเริ่มเสียวแฮะ นี่ไงสะพานขึ้นจรวดมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นจรวดมาตรงนี้นะคะ แต่ผมจะไม่หนีทางจรวดแล้วกันนะ แค่มาดูสะพานเฉยๆ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ๆสะพานก็ตกลงมาครับผม แล้วผม เอ้า มีคนโดนสะพานทับเหรอ ผม แอบอยู่ในนี้ดีกว่า ผมว่าไม่น่าใช่พายุหิมะหรือพายุทราย เอาฝนกรด เอื้อโดนความร้อน <laughs> ฝนกรดครับ หลบในร่ม เจอฝนกรดอีกแล้วเหรอ ผมจะมาหลบริมๆหน่อย ผมจะได้ดูสภาพด้านนอกได้นะคะว่าเป็น <laughs> เอ้า โท คนที่ขึ้นไปบนจรวด ผมไม่ขึ้นจรวดก็เพราะงี้แหละ บางทีคือแบบจรวดก็ไม่รอดนะฮะจำได้ว่าตอนนั้นที่มีแผ่นดินไหวอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปหรือเปล่านะ น่าจะในคลิปนะ จรวดก็แบบล้มลงทะเลไปเลยนะฮะ เนี่ยแล้วรอบนี้คือแบบจรวดก็โดนฝนกรดโค้งกลับลงมา ตุ้มระเบิดในทะเลนะฮะ โถ ตอนนี้ตึกชั้นบนก็เริ่มไปก่อนแล้วนะฮะ เสาอะไรไม่รู้ตรงนั้น ก็ไปแล้วเหมือนกัน จะมีอะไรไปอีก แต่ผมยังไม่ไปนะ ถึงเลือดผมจะลดไปบ้างก็เหอะ มันลดเพราะอะไรนะตอนนั้น อ๋อใช่ผมตกลงมาใช่ไหม แล้วก็เหมือนจะโดนฝนกรดนิดหน่อยด้วย เย้ คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย